เปิดอ่ะ
ที่เคยดูแล และให้ความสำคัญ คนก็ยังไม่ออกมาจาก
ตอนนี้คือคนเข้าไปรอที่ไหน
ลองดูตรงนั้นมันขึ้นมาใน YouTube อ่ะ มันเล่นอะไรกันครับ
ขำวะ
มาแล้วมาแล้วโห
โหอะไร
คนเข้าไวมาก ก็คือมีการผิดพลาดนิดหน่อยใน YouTube มันแบบ อ่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ
เราก็ขออนุญาตแบบ move มาทางเพจ Facebook ละกัน ให้คนเข้ามากันก่อนละกันอ่ะรออีกสัก2 นาทีว้าวสวัสดีทั้งหมด 3,000 กว่าคนด้วยนะครับ
ขอโทษในความอ่อนด้อยประสบการณ์ของคุณอั๋นนะครับ
ต้อง ไม่ใช่ เกิดผิดพลาดเทคนิคนิดหน่อยนะฮะ
ก็ไม่นิดนะสองสามรอบ
สามรอบ
เป็นการเผาไม่ได้นะ
ผมนี่อยากลองเป็นยูทูบเบอร์
อ่ะ ก็แบบวีมาเขาอยากจะเป็นแบบยูทูบเบอร์ไงเขาอยากจะลองแบบไลฟ์สดที่นั่นก็เลยแบบนิดนึงสวัสดี 6,000 คนด้วยนะครับตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่าสำหรับ feedback กระแสตั้งแต่ EP แรกที่ผ่านมาถือว่า2คนได้ แบบเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ feedback ที่ผ่านมา อ่ะเอาหยิ่นก่อน
ก็ feedback นะครับ ก็นั่นแหละครับเกินคาดจริงๆแบบว่า ไม่คาดคิดว่าทุกคนจะ ติดตามและอินไปกับเราได้ขนาดนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ
อ่ะสำหรับบอ
ใช่ผมก็ไม่คาดคิดเลยว่ามันจะมาแบบ ไกลได้ขนาดนี้ แบบ เรายังช็อกเลยอะ
อ่ะ
แบบ
จากนู่น
แล้วก็
สำหรับกระแส
แล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ทุกคนแบบ
ที่ทุกคนกระแสตอบรับดีมาก
ชื่นใจมากตอนนี้
คิดยังไงกับที่หลายๆคนคอมเมนต์ว่าแบบ เฮ้ยอยากให้แบบทำเป็นซีรีส์เต็มซีรีส์ยาวสำหรับส่วนตัวแล้วคิดยังไงกัน แค่กระแสตอบรับในส่วนหนึ่งที่เราทำออกมาแค่นี้ คิดยังไงอ่ะสำหรับน้องหญิงคิดยังไงบ้าง
ก็ ด้วยความที่ว่า มันก็เกินคาดที่ผมบอกอย่างที่เขาพูดมาว่ามันมาไกลขนาดนี้แล้วทำให้หลายๆคนอินไปกับคู่ของเรานะครับ
อืม อืม
อาจจะเป็นว่าทั้งที่เขาพิมพ์กันมาเนาะแบบทั้งเคมีเอยทั้งการแสดงอะไรเอยแบบหน้าใหม่อะไรขนาดนี้
อืม
อยากให้มีซีรีส์ยาวจังเลยครับ
มา
ดีใจนะผมแบบว่า
เนาะ
อืม
ต้องบอกเลยว่าหยิ่นคือเริ่มจากศูนย์เลยถือว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่
ศูนย์เลย
ที่ใครหลายๆคนเขาพูดถึงเยอะมาก
มาถึง
ภูมิใจไหมว่าแบบเฮ้ย
มาถึงเปลี่ยนหน้ามาใหม่
เราคือ
อะไรนะ
ไม่ถึง <laughs> หมายถึงเราเป็นที่น่าจับตามองในตอนนี้มากเลย
เออ
คิดเห็นยังไงบ้าง
อืม ขอคำถามอีกรอบ ลองลองลอง
ก็คือจริงๆอย่างที่บอกแหละว่าแบบเราเป็นแบบนักแสดงหน้าใหม่แต่แบบทำให้คนแบบเชื่อได้ในบทหลายๆอย่าง อินอะคนเขาอินทุกวันนี้คือแบบถ้าเดินไปข้างนอกคือโดนฟาดแล้ว เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆอย่างที่บอกแหละไม่รู้ว่ามันจะเกินคาดได้ขนาดนี้นะครับผมก็ไม่คาดคิดว่าสิ่งที่ผมแสดงไปมันจะ ออกมาทำให้ทุกคนประทับใจได้ขนาดนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ในการกระทำของตัวเองพอสมควรนะครับผม
อืม
ก็อย่างที่บอกอะเกินคาดจริงๆนะไม่คิดว่าทุกคนจะชอบนะครับก็
อืม สำหรับน้องมาร์คตอนนี้ หลายๆคนเขาบอกว่าสงสาร อยากบอกความรู้สึกอะไรกับแบบคนดูบ้างที่ดูมาแล้ว2 EP แล้วเขาแบบ สงสารน้องมาร์คแต่บางอารมณ์ก็มีความแบบอ่อยอยู่ในตัว เรามีความคิดเห็นยังไงแบบเฮ้ยที่คนดูเขาแบบเชื่อเราในบทมาร์ค
รู้สึกดีใจ รู้สึกดีใจว่า มัน complete ทุกอย่างเลยอะ
อืม
คือ ที่แสดงที่อะไรไป
อือฮึ
นี่แหละคือผลสำเร็จสำลิดเลยว่า
feedback ตอบกลับมาขนาดนี้
ใช่มันคือความสำเร็จ
อ่ะ
ที่สุดของการเป็นนักแสดง
อืม
ใช่การดูแล้วทุกคนแบบ
อืม
อินกับบทบาทของเราแล้วรู้สึก มีความสุขที่ได้ดูอะไรเงี้ย
คิดว่าหลังจากนี้ถ้าได้ทำซีรีส์ใหญ่เราจะมีกำลังใจมากขึ้นไหม
จริงๆ อยาก
อ่า
ผมยัง
ทุกคน
อยากเล่นเลยอ่ะจริงๆ
หลายๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะว่าแบบอยากให้มีซีรีส์ใหญ่ ฟังจากปากนักแสดงเองเขายังอยากเล่นเลยต้องบอกว่า ต้องรอให้ดูจนจบก่อนทั้ง 12 EP ของ End of Love ว่า feedback ทั้งหมดจะเป็นยังไง แล้วเราก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ หลังจากจบโปรเจกต์นี้ก็รอติดตามแล้วกันวันนี้เรามีเกมสนุกๆมาให้น้องวอละกัน <laughs> น้องวอกับน้องยินมาเล่นหน่อยเป็นเกม10คำถาม3วิ อ่ะ
3 วิเองเหรอผมตอบต้อง
ใช่10 คำถาม3วิ
ตอบมั่วไม่ถูกใจไม่ถูกเลยนี่
เคยเล่นไหม
ไม่เคยเลย
มันคืออะไรอะ
เกม10คำถาม3วิก็คือแบบเป็นการถาม
คือเขาจะถามมา10คำถามให้พี่ตอบ3 วิ
ตอบอะไรก็ได้อะ
เดี๋ยวเราจะมีคำถามให้นะฮะ
เอา ผม คุณละ
ขออ่านคอมเมนต์หน่อยนะ
อ่านคอมเมนต์ได้ช่วงนี้ให้อ่านคอมเมนต์ได้
ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ว่ะทำไมเราไม่ไลฟ์ YouTube อ่ะ ในใครเข้ามาแล้วกด3หน่อยครับยูทูบเบอร์ทำอย่างนี้นะ เข้ามาแล้วกด9นะครับ
สวัสดี 15,000 คนด้วยนะฮะโอ้โห
จริงๆนะ10,000จริงๆแล้ว
จริงถือว่าเยอะมาก 15,000 คน
เมื่อก่อน150เองอะตอนเราไลฟ์
ใช่ไหม เยอะมากอ่ะพี่บอยเหยียบเข้ามาหน่อย
เนี่ยมันต้องเป็นแนว ใช่ไหม
อ่ะ อ่านคอมเมนต์ก่อนให้เวลาในการคิดอ่านคอมเมนต์ก่อน3 นาทีถึง5 นาทีอ่ะ
อยากเป็นยูทูบเบอร์
เฮ้ย
อยากลองดูอยากลองดู
เดี๋ยวอ่ะลองฟิล
ได้ยินเสียงไหมครับใครเข้ามาแล้วกด9ให้หน่อยนะครับ ชอบอะ ไม่มีใครกดได้เลย
ชอบทรงผมอะพักเซรอยนะครับนี่ก็คือผู้ทำซุปเต้าหู้อ่อนนะครับในยุคนี้ทำให้โคชูจังนี่ขาดตลาดไปเรียบร้อยเลยนะ
เออ จริง อ่ะ
ผมนี่อยากให้มันยาว
เดี๋ยวเราจะเริ่มกิจกรรมเกมละ เริ่มใครก่อนอ่ะขอให้เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบอ่ะ
พี่ออก พี่ออกเลย
ไม่ได้ต้องเป่ายิงฉุบอ่ะเป่ายิงฉุบเร็วหนึ่งสองสามอ่ะวอเริ่มก่อน คนไหนแพ้เริ่มก่อน10คำถาม3 วินะฮะเราต้องตอบภายใน3 วินาทีเลย คำถามที่หนึ่งครับหนังที่ชอบที่สุด
Interstellar
เพลงที่ชอบที่สุด
ยินดีบอยเมจิน
ซีรีส์ที่ชอบดูที่สุดตอนนี้
เอ Enough Love กลรักรุ่นพี่ครับ
นอนดึกที่สุดกี่โมง
10 โมง
อยากเอาอะไรให้คนถามกิน
ช้าง
ก๋วยเตี๋ยว
ขอหนึ่งเพลงให้กับแฟนคลับ
ยังเป็นอย่างนี้ตลอด
เอาหน้าให้แฟนคลับแคป3 วิ หนึ่ง สอง สาม
มีด้วย
ขอหนึ่งแคปชั่นเด็ดๆสำหรับน้องวอ หนึ่ง
อ่ะกิ๊ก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 ได้เหรอ
สอง <laughs>
อะไรวะ
ชอบอาหารอะไร
เออ
หนึ่ง
กะเพราครับ
สอง อ่ะอีโมจิที่ชอบใช้ หนึ่ง
หน้าแบบจุดขีดจุด
สอง คำถามสุดท้ายครับถ้าเลือกเป็นแฟนกับนักแสดงในกองได้อยากเลือกเป็นแฟนกับใคร หนึ่ง สอง สาม
คุณอันครับ
โอเคถือว่าเป็นคำตอบที่แบบอ่ะ ไวอยู่ใน3 วินาทีนี้นะฮะ
ไม่ถ้าถามเรื่องเพลงถามเรื่องศิลปินเลยผมตอบไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับคุณต้องมีไหวพริบนะฮะ
ผมไม่รู้จักชื่อ
ไม่ได้ครับคุณตอบไปเลย
ได้ มาลองเทส
<laughs> อ่ะสวัสดี 17,000
เฮ้ยมันคำถามซ้ำเปล่าไม่ซ้ำ
ไม่ถามเราจะเปลี่ยนคำถามนะฮะ สวัสดี17,000ด้วยบอกเลยว่า
ดีใจดีใจอ่ะแบบว่า
คือตอนนี้คนดูเยอะมาก
คือคราวที่แล้วไลฟ์
เหยียบเข้ามาคุณบอยเหยียบเข้ามาฮะใช่เหยียบเข้ามาได้ครับ
อ้าวเหรอ
คราวที่แล้วไลฟ์กันอย่างแค่3,000เองอ่ะตอนนี้เพิ่มมาใช่3,000ป่ะ
มา
ไม่ที่เราไลฟ์กันตรงนี้มันประมาณ3,000เปล่าวะ
ใช่ใช่ใช่อยู่ที่ราวๆนั้น
ตอนนี้มา17,000เลยว่ะประทับใจมากครับ
ประทับใจมาก
แต่ก็ถ้าทุกคนก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วพวกเรามันเป็น ซีรีส์เขาเรียกอะไรอะ
อืม
มินิซีรีส์เนาะทำให้หลายๆคนพิมพ์มาว่าแบบ
อืม
ออกแนวแบบกึ่งไม่
ทำไมมัน
ใช
พอใจบ้างว่าแบบว่า
่ อ่ะได้เวลาแล้ว
ดำเนินเรื่อง
เป็นแอสมีของพี่หยินบ้าง พร้อมไหมยังฮะ
ได้ผมจะลองดู
อ่ะ 10คำถาม3 วิกับน้องหยินนะครับ วีรกรรมตอนเด็ก
กระทืบป่า
ชอบสีอะไรครับ
สีเขียวครับ
รูปที่ชอบที่สุดในโทรศัพท์
รูปโรเซ่ครับตั้งหน้าปกอยู่
อาหารที่ชอบ
แซลมอนครับ
ฉายาที่โดนตั้ง
เจ้าอุ๋งครับจะอมแซลมอน
เรื่องที่ประทับใจที่สุด
เรื่องไหนอะ End of Love ไม่รู้อะ
เรื่องที่ประทับใจที่แบบว่าเหตุการณ์
End of Love
End of Love ไงเพราะว่านั่งดู End of Love แล้วประทับใจ
สิ่งที่ทำแล้ว happy ที่สุด
นั่งดู End of Love ครับ
ขอหนึ่งเพลงที่ตรงกับตัวเรา
ไม่รู้จักชื่อเพลงอ่ะ แบ็คพิงอ่ะคิกแคกบาดาบิงบาดาบุง
อยากไปประเทศไหนมากที่สุด
เกาหลีครับไม่สวิตพูดผิด
ของหวานที่ชอบที่สุด
ไอติมไข่แข็งครับ
เฮ้ยเป็นยังไงไอติมไข่แข็ง
เอ้าไม่เคยกินเหรอ
ที่แบบลาดๆปะคล้ายๆกับไอติมไข่เค็มปะ
ไอติมไข่แข็งอะที่เขาเอาไข่ไปใส่ในไอติมอ่ะ
นึกออกไหม
ไม่เคยกินเหรอ
อืม
ไม่เคยกินกันเหรอ
คำถามสุดท้ายครับ ถ้าสมมติเลือกได้ในกองถ่ายอยากเป็นแฟนกับใครครับ
ก็ต้องเป็น น้องมาร์กนะครับเพราะว่า
เฮ้ย
ถ้าเราเล่นแล้วประทับใจทุกคนประทับใจขนาดนี้ก็
ทุกคนเขาบอกรักผ่านออนไลน์กันแล้วอะ
เลือก อุ๊ย ไม่เลือกเขาก็ safe ที่สุดไงตอน
หน้าแบบหน้าน้องมาร์คแดงแล้วตอนเนี้ย
ผมยังไม่กล้าตอบเลย
ดูเมาอะ
คุณไม่ตอบคุณอัดเลย
เขินเขินเขิน เขินเขิน
เมานะ ไม่ผมก็ต้องตอบให้คุณไงเพราะคุณไม่ตอบอ่ะ
เออ
เป็นแฟนเราอยู่
ก็ ถือว่าจบไปกิจกรรมเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก็แบบ สนุกสนานคือทำให้แบบแฟนคลับได้รู้ด้วยไงส่วนหนึ่งว่าแบบเฮ้ยน้องๆชอบอะไรกันมีอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่ตัวเองแบบ อยู่ในแบบมุมของเราบ้างชอบไปเที่ยวที่ไหนอะไรเงี้ยมันทำให้แบบอ่ะแฟนคลับได้รับรู้บ้างไม่มาก ก็พอได้ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้รับรู้กันนะฮะและ
สีเขียวผมตอบมั่วนะ
อ่ะตอนนี้ ไหนลองอ่านคอมเมนต์กันหน่อย ไหนลองดูคอมเมนต์กันหน่อย
ยังไง Thank you guys for delivering great series make my days ก็อ่านไม่ทันอะ น่ารักน่ารักมีคำอื่นไหมครับมีให้คำอื่นบ้างนะครับ
ใครดูซีรีส์เรากด9นะครับ
ใครดูซีรีส์เราเกิน10รอบกด9
ยังไม่ ใครดูซีรีส์เราเกิน10รอบกด9นะครับ
<laughs> มีคนกดปะเอาดีๆ
ไม่มีแต่น่ารักเลยแบบไม่มีก้าวเลย
ทุกค
อยากเป็นยูทูบเบอร์
น ตอนนี้คือพี่วออยากเป็นยูทูบเบอร์นะก็อยากให้แบบ มาแบบอันนี้กันหน่อย
ไม่มีใครกดหรอ
ยื่นมือไปลูกน่ารัก อ่ะวันนี้มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ พี่วอเขาเตรียมมาแล้ว
อะไร
กีตาร์ไปหยิบมา
ต้องเล่น
วันนี้พี่วอจะมาโชว์กีตาร์ครับ
โชว์นะโชว์
บอกเลยเพลงนี้เพราะมาก
cover เพลงเล่นของสูงนะ
เฮ้ย ไม่ได้ ของ Big Ass ไม่ได้อ่ะวันนี้พี่วอเราจะมา
โค
อ๋ออาจจะ
โชว์กีตาร์
วันนี้จะมา cover เพลง
cover เพลง อากาศบอดี้สแลมครับ
อ่ะ 5 4 3 2 อากาศเหรอ
ขอบคุณครับ
แก สุดยอดมากบราโวปรบมือหน่อย เป็นการโชว์กีตาร์ที่แบบที่สุดของโลกแล้วอันเนี้ยจริงๆโชว์เนี้ยถ้าไปแบบรายการแบบดังๆแบบพวกประกวดนะคือ กดผ่านแล้วนะ
เอานะ
กดผ่านไปเลย แกมันดีมาก
ดีมาก
สาธุ99ตอนนี้คือสาธุ 99แล้วนะ
เอาแล้วสาธุมาแล้ว
อ่ะเอาจริงจังสักหนึ่งท่อนเป็น feel แบบบรรเลงให้เขาฟังหน่อย เซิร์ง
อะไร เล่นอะไร
หนึ่งเพลง
แสดงว่า delay พอสมควรเลยนะเพราะว่าพิมพ์คำเพิ่งพิมพ์คำว่าก้าวมา
เฮ้ย เขาเล่นเพลงจีบกัน พวกแกทั้ง18,000คนตอนนี้เขาเล่นเพลงจีบกันอยู่จ้า
อ่ะร้องดิ
อ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
แทททู จ้า
ซื้อของไลฟ์
ไม่มีใครร้องพบเธอตรงนี้
อยากร้องเหมือนกันแต่ร้องไม่เป็น
เอาเพลงที่ร้องได้ดิ
อ่ะได้เสร็จผม
คอร์ดอะไรวะ
ตอนนี้นะฮะต้องบอกไว้เลยว่าทั้ง 19,000 คน request มาเยอะมากเพลงเศษผม
เสร็จผมเลย
ใช่ซึ่งเศษผมต้องบอกเลยว่ารอฟัง เฮ้ย
รอ
ก็คือเป็น
รอไปก่อน
Room 39
รอไปก่อน
วันนี้ทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะฮะเพราะว่าเราอยากจะมาให้ทุกคนได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองนะฮะของน้องวีมาร์คเพราะว่าหลายๆคนเห็นภาพแบบซีเรียสกันเยอะแล้วในซีรีส์เราอยากให้เห็นมุมมองที่แบบ หลุดหลุดโกโก้ของแบบน้องวอกับน้องหยินกันบ้างเนี่ยฮะ
เลยนะ
แกเหมือนเขาเล่นเพลงจีบกันอะ
If you can combine your voice and sing a song with your guitar เขาบอกให้ร้องไปด้วยอ่ะ What can you create a walk while watching a short clip and playing guitars?
คอร์ดอะไรวะ
อยากฟังเศษผ้าค่ะอ่ะมีมาเล่นแล้วอยากฟังเศษผ้า
เศษผ้า
เดี๋ยวให้นี่ก่อนคิดก่อน นั้นคงเป็นหนึ่งส่วนของ
เฮ้ย ที่ที่เคยดูแล
เฮ้ยมา
ที่เธอเคยที่เธอ
But you guys so much watch episode
เคย
Down to the start
2 3 times
อ๋อ
and things but still here.
already.
เคยดูแล และให้ความสำ
<laughs> Interfan can't understand what you say. ว้า
ก่อนที่เธอตัดมัน ทิ้ง ทิ้ง
ยินลองด้วยเร็ว
ทิ้ง
คงไม่มีแม้เยื่อใย
ก่อนที่เธอจะก่อนที่เธอ
ซ้อมไหมล่ะซ้อมก่อนไหมล่ะ
ก่อนที่เธอจะตัดมันทิ้งก่อนที่เธอจะตัด ทิ้ง ทิ้ง อย่างมี
ตอนนี้เศษเหรียญไปก่อนค่ะ
อะไร
ถ้าไม่ร้องเพลงเสร็จผมจะเรียกร้องเพลงไปช้าๆนะฮะ
It's 46 by 7. แม่ก็บอกว่า today is my birthday, may I say happy birthday?
Happy birthday.
Happy birthday.
อ่ะ 5 4 3 Happy birthday หน่อย
Happy birthday to you.
Happy birthday to you Happy birthday เฮ้ยเฮ้ย ได้ขอแบบขอเซิร์งแบบที่เล่นใน
เซิร์งอีกแล้ว
Instagram หน่อย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย ทุกคนสามารถลำกันได้เลยนะฮะ
ผมมั่วนะครับ
อ่ะทุกคนปรบมือให้กับพี่บอหน่อยถือว่าเป็นการโชว์กีตาร์ที่อ่ะความสามารถเขาหลายๆคนแบบอยากจะฟังเยอะ
เดี๋ยวแกะอยู่ นั้นคงเป็นหนึ่งยังไม่ยอม
แล้วคือแกะตรงไลฟ์เลยแกะตรงไลฟ์สดเลยนะฮะ
ความสามารถเลยนะครับ
ความสามารถล้นเหลือนะฮะ
จำไม่ได้ว่ะเคยนี่
พี่บอครับขอไหมไทยหน่อยได้ไหม ไหมไทย
คงเป็นอีกวันที่หนัก
ใครวะ
อีกเล็กน้อยก็แล้ว
แกมันเป็นแบบมุก
เดี๋ยวแกะเนี่ย
ทุกคน
จำไม่ได้
ลูกครึ่งฮ่องกงเขาไม่รู้จักไหมไทยนะฮะตอนนี้
ที่เคยดูแล และมีความสำคัญ
I love him so much when he play guitar.
เธอจะตัดมันทิ้งไป อย่าง
Oh, I feel like you singing a birthday song for me.
ฉันไม่เป็น
Yeah, of course.
อะไร
เธอไม่ต้องการ แต่รู้ไหม
No อ่ะพี่อินท่อนฮุก
<laughs>
One two three ไป ยังเป็นอย่างนี้ตลอดยังคงรักเธอไม่เคยจะเปลี่ยนแม้ วันนี้ ฉันไม่มีความหมายอะไร เธออยู่อย่างนี้จะเป็น แค่เพียงความรักที่ไม่มีค่าหรือเศษผง ที่จะเป็นอย่างนี้ ที่ยังคงจะรักเธอตลอดไป
ไปเถอะ
No no no
เพราะมากอันนี้คือประชดใช่ไหม <laughs> ผมว่ามัน
อ่ะ เป็นไงบ้างกับเพลงเสร็จผมเล็กๆน้อยๆนะฮะ
ไม่มีทาง
ถ้าคุณได้พี่ออจับกีตาร์คือยาวบอกเลยคุณอาจจะได้แบบเห็นมินิคอนเสิร์ตนะฮะเดี่ยวเลยก็ว่าได้
คือนิ้วเขาหยุดไม่ได้เลย
ใช่ ดีมากแม่เสร็จผมมาสักทีดีใจน่ารักมาก Really enjoy watching Remark in End of Love Love you Okay Congratulations on อันดับหนึ่ง Twitter นะฮะขอบคุณตอนนี้หน่อย ตอนนี้คือ hashtag End of Love EP 6 ขึ้นเทรนอันดับหนึ่ง
ไม่ใช่โลก
เรามีความรู้สึกไงบ้าง
ดีใจอ่ะ
อ่ะ
ดีใจตอนนี้ดีใจมาก
เออ
ใช่นี่คือเช็คเขาเรียกอะไรเช็คกระแสเช็ค อะไรแหละเช็คทวิต
ใช่
ไม่ว่าไม่ไหวแล้วนะอ่าน
อ่าน ทวิตเตอร์
จริงๆคือต้องบอกว่าอ่านหมดอ่านไล่อ่านหมด
ใช่อ่านคอมเมนต์
อ่านแบบ
แบบว่ามันเป็นกำลังใจที่ดีนะครับผม
อ่ะ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดี
เย็บ
ที่ทำให้เราแบบจะสามารถสร้างผลงานดีๆอย่างนี้ได้อีกต่อไปเรื่อยๆนะฮะเพราะมากเลยเพราะมากจริงๆครับอ่ะ
เพราะมากค่ะ99
เพราะมากค่ะ99กดสาธุอันนี้แชร์ไปไม่ได้ของรางวัลนะฮะ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนแชร์ไปไม่ได้ของรางวัลนั่นเองดีมากเพราะมากค่ะพี่วอ พี่วอจะมีเพลงเดี่ยวไหมคะ เพลงเดี่ยวนะฮะไม่น่าจะมีตอนนี้คือ
เดี๋ยวก่อน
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 <laughs> เดี่ยวก็
แม่บอกให้เจอเดี๋ยวก่อน
มาแค่เศษจริงๆค่ะ <laughs> แต่ผมยังไม่มานะคะ
ผมยังไม่มาครับ
เขาบอกเงี้ยมาแค่เศษจริงเพราะมากค่ะ999
ให้เยอะแล้วนะ
<laughs> น้องวอนน่ารักจังเลยพี่ชอบทรงผมนะฮะอ่ะเขาบอกว่าอยากให้ตัดอีก
พักก่อน
แม่บอกให้พักก่อนแล้วนะตอนนี้
<laughs> อยากยาวแล้วอะ
คืนนี้ฝันดีแล้วค่ะ
เฮ้ยใจเย็น Can you show me a small body stick
รอ EP 3ของกลรักรุ่นพี่แล้วนะคะ น่ารักมากเศษจริงๆค่ะ
แต่ถ้าถึง EP 3เนี่ยก็จริงๆก็ยังไม่อยากให้ถึงนะเพราะว่ามันก็กลายเป็นว่ามันจะจบแล้ว
อ๋อเราก็ไม่อยากให้จบเนาะจริงๆต้องบอกว่าในเรื่องของโปรเจกต์เนี้ย จริงๆซีรีส์โปรเจกต์เนี้ยมีทั้งหมด3เรื่อง
เย็บ
เรื่องแรกคือวิศวะมีเกณฑ์และเมียหมอ
อันที่สอง
เรื่องที่ 2กลรักรุ่นพี่และเรื่องที่3เหนือพระรามเราต้องบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยเป็นจักรวาลเชื่อมโยงกันของนักเขียนที่ชื่อว่าน้องแป้งฝุ่น
ครับผม ปอฟอ
หรือแฟนดิสของเรานั่นเองก็คือต้องบอกว่าเราต้องขอบคุณน้องแป้งมากเลยที่อนุญาตให้เรามาทำซีรีส์ตรงนี้แล้ว ต้องบอกว่าเราก็ดีใจที่เราสร้างผลงานออกมาให้แบบเป็นตัวละครที่ คนได้ พูดถึงมากตอนนี้เราก็แบบภูมิใจแหละแต่ในอนาคต หลายๆคนบอกว่าแบบอยากเห็นซีรีส์ใหญ่ซึ่งจริงๆ เรายังไม่อยากพูดแต่เราขออุฟไว้ก่อน อุฟไว้ก่อนนะฮะ อาจจะได้เห็นหรือว่ายังไงต้องรอติดตามแต่อยากให้ทุกคนได้สนับสนุนให้จนจบ12 EP นี้ก่อนในโปรเจกต์ End of Love เนี่ยฮะต้องบอกไว้เลย น่ารักดีค่ะทรงผมพูดจริงๆนะคะน่ารักมากพี่วอพอจะมีเศษใจเหลือไหมคะเอ้ยอยากให้ทุกคนแบบยิงมุกมาเตาะหน่อยเตาะพี่หยินกับพี่วอหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะครับ หลงรักคนนี้มาก ขอสักแบบมุกเตาะหน่อยค่ะอยากให้ทำทุกเรื่องยาวๆมากเลยค่ะเอาเป็น feel แบบแก้วหน้าม้าช่อง 7เงี้ยหรอ <laughs> มันจะยาวไปอะไรอย่างนี้นะฮะ
ยาวอ่ะ
Just speak a little in English I'm about to learn Thai อ่ะทักทายแฟนอินเตอร์หน่อยทักทายแฟนอินเตอร์หน่อยฮะ
เย้พี่อ่านเสียงตอแหลจังฮะ
<laughs> จริงเหรอ
ไม่ต้องอ่าน
ก็อ๋อต้องพูดว่าไงดีอะ
อ่ะทักทายแฟนอินเตอร์หน่อย
Hello Hello my friend yeah so happy this episode. I hope you guys enjoy our video.
อืม Yeah.
Next video I hope Mark won't forgive we easily นะ I wish ฮะอ่านไม่ทันเลยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายนี้แล้วเราฝากกันไว้ดีกว่าให้คนได้แบบไปติดตามดู EP ต่อไป EP 7แต่ถ้าพูดถึงในของกลรักก็คือเป็น EP ที่3อ่ะอยากให้เป็นหยินก่อนฝากพูดถึงว่าแบบติดตามใน EP ต่อไป
ก็ฝาก ติดตามผลงานเราไปเรื่อยๆนะครับผมก็มันเข้าสู่
ใกล้จะโค้งสุดท้ายแล้วอะ
ว่าไงอะ ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วก็คือ 75% แล้วนะครับก็ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะเดินดำเนินเร็วนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็คอยเชียร์เป็นกำลังใจให้เราทั้งคู่นะครับผม
อ่ะน้องวอครับสุดท้ายแล้วฝากหน่อย ในผลงานของเราและ EP ถัดไปนะฮะ
วางกีตาร์
วางกีตาร์ก่อนนะครับรู้แล้วฮะว่าซื้อมาตัวละ50,000
แพงไป
เอาเหรอแพงไปแล้ว
ก็อยากจะฝากซีรีส์นะครับ
อ่ะเข้ามาหน่อยฮะ
End of Love ครับ ทุกๆ EP เลยอยากให้ดูทุกๆ EP เลยครับ
เข้ามาเต็มๆ
พวกเราตั้งใจทำอย่างเต็มที่มากเลยครับ แล้วก็อยากให้ enjoy กับการดูซีรีส์ของพวกเรา
อืม
ครับ มันช่วยได้เยอะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วย
ใช่ อ่ะ
รีทวิตคอมเมนต์อะไรเยอะๆ
อ๋อถ้าอยากแบบมาแสดงความคิดเห็นได้ผ่าน Instagram ได้ที่
ยินยิน ANW นะครับ
ขึ้นแล้วนะขึ้นอยู่
แล้วก็วอลวรรณรัตน์
ส่วน น้องวอขึ้นที่ไหนฮะ
เนี่ยครับ วอลวรรณรัตน์ครับ
ขึ้นตรงนั้นเลย
ครับผม
วอวรรณรัตน์สามารถไปคอมเมนต์กันได้ว่าแบบ
อันนี้ IG อันนี้ IG นะครับ
พี่วอเล่นยังไงการแสดงนู่นนี่นะ
อันนี้ Facebook
ใหญ่ละใหญ่ไปแล้ว
อ่ะตรงนั้น
ตรงนี้ Facebook
ขึ้นแล้วใช่ไหมฮะขึ้นแล้วโอเค
ทวิตเตอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ
CG เราดีมากเลยนะฮะเอ๊ะน่าจะอยู่บนหน้าน้องปะ
นี่ครับ
ทวิตเตอร์อยู่ตรงนี้
ทวิตเตอร์นะครับ
อ่ะโอเคก็ก่อนนอนคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนฝันดีก็อาจจะคนไหนที่ยังไม่นอนสามารถไปแบบวนดูอีกรอบได้เพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นกำใจให้พวกเรานั่นเอง
กำใจ
กำใจนะฮะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบ๊ายบายกันไปก่อน
บ๊ายบายครับ
สวัสดีอะไรนะ ขอรักกันไปก่อน <laughs> ว่าจะเล่นมุกนะแต่แบบอ่ะนึกไม่ทันแล้ว <laughs> โอเคบ๊ายบายครับไว้พบเจอกันใหม่ในไลฟ์สดครั้งหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาครับ
บ๊ายบายครับ